รายการรวมช่างด้วยใจผมช่างติ่งวิดีโอมาพบกันเหมือนเดิมแต่สถานที่นะอาจจะเปลี่ยนไปไม่ใช่ที่ใดที่หนึ่งแต่เราไปทั่วประเทศกับโครงการลดควันดำของอาจารย์ใหญ่ยนต์จูนนิ่งอำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์วันนี้ผมไม่ได้อยู่คนเดียวแต่เห็นด้านข้างไม่มีใครไม่ต้องตกใจครับผมนัดกับอาจารย์ใหญ่ไว้แล้วกับรถคันหนึ่งที่มาเข้าโครงการลดควันดำเป็นรถรุ่นไหน ใครเป็นเจ้าของและเราอยู่ตรงไหนอย่างไรบ้างอู่ที่ไหนอย่างไรยังไม่บอกแล้วกันแต่ไปเจอตัวอาจารย์ใหญ่กันก่อนครับอาจารย์ใหญ่อยู่นี่ครับตามมาครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับ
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 ครับอันแนท
สวัสดีสมาชิกทุกทุกท่าน
ครับ เอ๊ะอาจารย์มาทำอะไรที่นี่อ่ะ
วันนี้เราได้มา แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับอาจารย์ต้นนะอาจารย์ต้นสายมือ
อืมอาจารย์ต้นอยู่ซ้ายมือนี่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรายังไม่ให้เห็นหน้าตอนนี้เห็นอาจารย์ใหญ่ก่อน
ครับเพราะว่า เพราะว่าเราได้ แลกเปลี่ยนความคิดเห็น
ครับ
สองเที่ยวที่ตาคลีฮะอาจารย์ต้นได้เดิน
อืม ที่ตาคี
เดินทางไปอบรมโครงการลดควันดำเชิงลึก
ครับ
วันนี้เมื่อเช้าผมให้ทำ Honda เอฟ ดี กัน
อ๋อทำไปแล้วใช่ไหมฮอนด้า
ไปแล้วให้ลงมือเองหมดทุกอย่างครับ
เอาอย่างนี้วันนี้มีอีกคันหนึ่งอยู่ข้างหลังเนี่ย
ครับ
อันนี้คืออีซูรุ่นนี้เรียกรุ่นอะไร
อีซูดีแม็ก
ดีแม็ก
ครับ
รุ่นนี้มีปัญหาเยอะไหมเกี่ยวเรื่องของเครื่องยนต์
รุ่นนี้เขาเรียกว่าโรคประจำตัวก็ควันดำ
อ๋อนี่คือรถประจำตัวของอีซูรุ่นนี้เลยควันดำ
เอาเอามาแล้วข้างหลังฮอนด้าฮอนด้าไปทดสอบมาแล้ว
อ่ะ อ๋อฮอนด้าไปทดสอบไปแล้วเดี๋ยว Honda ค่อยเข้ามาถ่ายคลิปทีหลังตอนนี้ไปเจอเจ้าของรถก่อน
ครับ
นะครับว่าอาการเป็นยังไงก่อนครับสวัสดีครับเจ้าของครับเจ้าของรถสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีช่างครับสวัสดีช่างครับแล้วสวัสดีเจ้าของร้านด้วยครับเจ้าของร้านอยู่ที่ชลบุรีกับข้าวหลามเลสซิ่งนะครับเป็นร้านที่ขายเรื่องของอุปกรณ์ก่อสร้างนะ
แต่งซิ่ง
เรามีมุกและอีกหนึ่งมุก อุปกรณ์แต่งซิ่งต่างๆที่เป็นแบรนด์ที่ได้มาตรฐานหลายคน ถ้าพูดถึงไปเนี่ยต้องรู้จักแบรนด์นี้แน่นอนแต่ยังไม่บอกนะฮะวันนี้เรามารู้จักกับเจ้าของก่อนครับเจ้าของรถคันนี้ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับอ่าไม่เดี๋ยวผมถือให้ครับอ่ะ
สมัยนะครับ
คือสมัยมาจากไหนเนี่ย
แหลมฉบังครับท่าเรือครับ
และอ๋อแหลมฉบังอยู่ใกล้ๆนี้ไม่ไกลเท่าไหร่รู้ข่าวได้ไงเกี่ยวเรื่องของการทำโครงการ
ครับผม พอดีติดตามช่องของใหญ่ยนต์จูนิ่งมา
อ๋อ
สักห้าหกเดือนแล้วครับ
ดีใจไหมได้เจออาจารย์ใหญ่หน้า
ก็ดีใจครับ
ตามตาม YouTube เนี่ยประมาณนานนานขนาดไหน
ประมาณครึ่งปีเกือบเกือบหกเจ็ดเดือน
ประมาณครึ่งปีเคยเคยเห็นหน้าผมไหมที่สัมภาษณ์อาจารย์ใหญ่เคยเห็นไหม
ก็ ก็ ก็เห็นในช่องเหมือนกันครับ
เห็นในช่องเหมือนกันนะหน้าตาหล่อไหมครับตัวจริง
ครับ
<laughs> เราขอสักนิดนึง
ก็
ก็โอเคถามเรื่องรถเลยแล้วกันไม่ไม่ต้องอ้อมค้อมรถเนี่ยอาการเป็นไงถึงได้เข้ามา
อาการก็คือแบบก็ก็เกือบเกือบจะปกติแต่ว่าอยากบำรุงรักษามากกว่าครับ
คืออยากจะดูแล
ครับ อยากดูแล
รู้ไหมว่ารถคันนี้จุดบกพร่องของมันคือเรื่องของควันดำ
ครับผม
มันจะเกิดควันดำ
ครับผม
อันนี้คือจุดจุดของรุ่นนี้เลยของอีซูรุ่นนี้ รู้เลยใช่ไหมอาจารย์ใหญ่บอกใช่ไหม
ครับผม
เดี๋ยวจะได้มาลองกันว่ารถคันนี้มันเป็นอย่างไรแล้วควันขนาดขนาดไหนเดี๋ยวไปถามช่างก่อนเลยช่างได้ได้ดูแล้วเป็นไงบ้างครับรถคันนี้
ทดสอบเบื้องต้นก็ ลองดูก็อันนี้ก็ ตัว แอร์ โฟร์ นี่ก็พักมา
ครับ
ก็เดี๋ยวดูเช็คสตาร์ทเครื่องแล้วก็ดูควันอีกทีหนึ่ง
ดูดูกันอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงใช่ไหม
ใช่ ใช่
อ่าโอเคนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดู การสตาร์ทเครื่องควันก่อนว่าเป็นอย่างไรแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกับเจ้าของอู่ตรงนี้เพราะเจ้าของอู่อีกเยอะ ผมมีสกิดอยู่นิดหนึ่งครับรู้จักอาจารย์ใหญ่เพราะน็อตตัวเดียวนี่แหละมันเป็นยังไงเดี๋ยวมีเทปหน้าครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพักไปดูเรื่องเครื่องยนต์ก่อนนะครับ ครับแล้วนี่เดี๋ยวอาจารย์ใหญ่จะลองสตาร์ทเครื่องของรถอีซูซุรุ่นนี้นะครับลองดูนะครับว่าควันมันขนาดไหนเรายังไม่ได้ทำอะไรมากนะครับอ่าอาจารย์ใหญ่ลองครับ อันนี้อยากสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ อันนี้ยังเดิมๆอยู่ที่เป็นมาแล้วอาจารย์ใหญ่จะเร่งนะครับตอนนี้นะครับตากล้องระวังให้ดีนะครับเดี๋ยวจะเร่งแล้วบุ้นเข้ามาเลยครับหน้าดำเป็น เนี่ยสังเกตนะครับเห็นไหมครับนี่นี่ควันดำขนาดนี้นะครับนี่อ่าต้อง อีกครับ โอ้โหเป็นยังไงบ้างครับ <laughs> นี่ขนาดแค่เบาๆเหยียบประมาณเท่าไหร่นะครับอาจารย์กี่รอบ แค่ สามพันกับสามพันห้าเองดำขนาดนี้อันนี้ยังไม่ได้แก้ไขเดี๋ยวไปดูหลังจากที่แก้ไขแล้วจะเป็นยังไงแล้วแก้ไขอะไรบ้างตามผมมาครับ
โอเคนี่ยามา
ไอ้ดูว่ามันต่อว่า
ตัวแรกที่เราจะใช้กับรถคันนี้ อีซูซุรุ่นนี้นะก็คือ เอ่อ แอล ที วัน ซึ่งจะไปรักษาเรื่องของเอ่อระบบเครื่องยนต์คือป้องกันเรื่องของเอ่อรถควันดำเข้าโครงการลดควันดำด้วยเดี๋ยวเราจะให้เจ้าของเนี่ยเป็นผู้เติมก่อนนะครับอ่ะเจ้าของรถเลยแกะเลยครับ นี่ฮะจะเป็นขวด คอยาวๆนะครับแต่ไม่ใช่ กระเหลี่ยงคอยาวนะฮะ เราจะมีฟอยล์เรียบร้อยติดนะฮะ อ่าเดี๋ยวให้อาจารย์ใหญ่แกะให้นะฮะ เดี๋ยวตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของด้วยช่างด้วยนะครับ เทได้เลยครับเทได้เลยครับตอนนี้เจ้าของเทเองนะครับเอ่อใจตุ้มๆต่อมๆไหมครับไม่ได้กลัวเป็นอะไรไหมครับ
ก็ลองดูครับ
มั่นใจไหม ลองดู <laughs> เอ๊ยยังเหมือนไหมเออมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
ก็แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก่อนนะครับ
แปด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก่อนครับยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเดี๋ยวให้ดู
ต้องลองก่อน
อันนี้ ต้องลองก่อนใช่ไหม อ่าก็ไหนๆก็ดู YouTube มาเยอะแล้วยุมานานแล้วช่างก็เยอะไม่ต้องกลัว
ครับผม
เดี๋ยวเราช่วยกันรื้อ รื้อแล้วก็ไม่ประกอบเดี๋ยวพี่ไปประกอบเองนะ
เราเหยียบกระบอกสูบ
อ่า อ่าตัวนี้ก็คือเป็น แอล ที วัน ใส่ไปในน้ำมันเครื่องแล้วเรียบร้อยนะครับปล่อยเลยครับแป๊บหนึ่งพี่ปล่อยไปเลยก็ได้อ่าอย่างนี้หนึ่งหนึ่งตัวแล้วนะครับ
สนิทปุ๊บเนี่ยพวกนี้มันเริ่มจะเหยียบน้อยลง
ผ่านไป อ่า ครับ แล้วเดี๋ยวจะมีอีกนะครับเรื่องของ
เราเคยเหยียบ
อ่าตัว
กลายเป็นร้อยสิบร้อยยี่เลย
น้ำยา
เมื่อวานรถเบรก
ล้างหัวฉีดอาจารย์ใหญ่ใส่ตัวไหนก่อนเป็น ปลาวาฬ
power ก่อนเลย
อ่าเอา power ก่อนนะครับมันจะมีอีกตัวหนึ่ง power power ช่วยเรื่องเรื่องของอะไรบ้างฮะอาจารย์
ช่วย ลดลดการสึกหรอของระบบ power แล้วก็
อืม
ทำให้ power เวลาขับรอบ รอบเร็ว
อ่า
พวงมาลัยจะหนึบ
อืม
แต่ถ้ารอบเบาพวงมาลัยจะนิ่ม
อ๋อ
คือเราขับเร็วๆเวลามันพวงมาลัยว่างๆอ่ะตัวนี้เขาจะเข้าไปปรับ
คือก็มันคล้ายๆเหมือนว่ามันกันกันเรื่องของสะบัดใช่ไหมเวลาเผื่อมันตกหลุมหรืออะไรปุ๊บมันจะหนึบหน่อยมันจะป้องกันได้อ๋อโอเคครับเข้าใจแล้วนี่ผมไม่ได้เป็นช่างนี่ผมเริ่มเก่งแล้วนะอยู่กับอาจารย์ใหญ่นี่เริ่มเก่งขึ้นมาทุกวันทุกวันนะฮะ อ่าตัวต่อไป ตัวนี้นะครับเป็นตัวเคลือบ บ่าวาล์ว รุ่นนี้ถามช่างนิดนึงเคลือบบ่าวาล์วแล้วเคลือบตรงไหนครับ อ่ะเดี๋ยวกล้องมาดูนะครับ
เอ่อเดี๋ยวเติมไป ตรงท่อร่วมเอดีเลยครับ ให้มันดูดดูดเข้าไปที่
เข้าลงไม่ดี ที่ปีกผีเสื้อ
ปีกผีเสื้อเลยครับ
อ๋อ
มันก็สารตัวนี้ก็จะไปเคลือบที่บ่า
คือคือจุด อ๋อไอจุดจุดคือ ไอที่เป็นปีกผีเสื้อคือตรงไหนไอตรงด้านนู้นอ่าตรงนี้คือปีกผีเสื้อนะฮะลมมันจะดูดเข้าทางนี้
ตัวนี้ครับ
ฝาถังน้ำมันแล้วก็
นะครับ
แล้วก็
ไปเติม
ฉีดตัวสารตัวนี้เข้าไป
ฉีดน้ำยาเข้าไปก็คือสตาร์ทเครื่องเข้าไปมันก็จะไหลเข้าไปนะครับอ่ะ
ที่ที่ซูซูแนะนำนะ
ครับ
ท่อมจะโค้งไปนิดนึงเพราะนั้นเวลาเราติดเครื่องแล้วเครื่องบ่าวาเนี่ย
อืม อ่า
เทลงแบบนี้
อ๋อต้อง
แล้วติดเครื่องก่อน มันจะดูดเข้าไปเอง
อ่านะ เดี๋ยวเดี๋ยวติดเครื่องก่อนนะครับเดี๋ยวเพราะเราจะใช้วิธีการหยดนะครับอีซูรุ่นนี้นะครับใครที่มีอีซูรุ่นนี้นะครับคอยดูนะครับวิธีการเติมเดี๋ยวช่างจะเติมให้นะครับกล้องจับไปเลยนะครับ วิธีการเติมก็คือหยดมันจะมีลมลมดูดเข้าไป
ฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้หยดแล้วแบบนี้บีบ
นะฮะอ่า นะครับ
บีบเข้าไป
อ่า ที่ตามนี้หนึ่งกล้องสูงเข้าไปหน่อยดับจะได้เห็นอ่ะบีบเข้าไปเลยครับมันจะดูดเข้าไปเองนะครับเพราะมันจะมีลมเนี่ยที่ดูดเข้าไปนะครับระบบมันจะดูดเข้าไปเองพอเร่งแล้วบีบเข้าไปเลยครับ มันจะดูดเข้าไปมันจะไม่ไม่ออกมานะครับตอนนี้ สังเกตนะครับ อันนี้ มันจะเข้าไปตรงระหว่างปีกผีเสื้อซึ่งท่อนี้เป็นเป็นท่อลมมาจากหม้อไอตัวกรองอากาศนะครับและเข้าไปในระบบอ่าตอนนี้ นะฮะ มันอาจจะเกิดเรื่องของควันขาวนิดหน่อย อ่าแต่ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่ามันจะ กำลังเข้าไปเคลือบเรื่องของเครื่องยนต์ อ่าครับตอนนี้คืออ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับอ้าวกล้องมาตามมาครับเดี๋ยวให้ทางเจ้าของได้เติมน้ำยาล้างหัวฉีด นะซึ่งเป็นสูตรของอาจารย์ใหญ่เลยครับ เพราะแกบอกว่าแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่เต็มร้อยเดี๋ยวดูว่าถ้าเติมกล้าเติมไหมฮะ กล้าแล้วใช่ไหมตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
<laughs> นี่เก้าสิบแล้วครับ
อ่ะเก้าสิบแล้วครับเหลือเหลือ
ขอลองก่อนครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ ไปลองอ่ะตอนนี้เจ้าของเติมก่อนเลยครับนะฮะเขย่าขวดเสร็จเรียบร้อยเติมในถังน้ำมันเชื้อเพลิงจะเป็นเบนซินก็ได้ดีเซลก็ได้นะฮะแบรนด์ของอาจารย์ใหญ่ใหญ่โยนแล้วใครที่อยู่แถวชลบุรีนะครับดูคลิปนี้แล้วมาเลยตามเบอร์ข้างล่างเรามีเบอร์โชว์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วท่านสามารถที่จะติดต่อแล้วก็สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของอาจารย์ใหญ่ที่ศูนย์ร้านนี้ข้าวหลามเรซซิ่งได้เลยนะเบอร์โทรเราขึ้นที่หน้าจอให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าเจ้าของเติมไปหมดขวดแล้วครับอ่าปิดฝาเดี๋ยวเอาเก็บไว้เป็นที่ระลึกได้นะครับแต่ห้ามเอาไปเลี่ยมห้อยคอนะพี่อ่าพี่ผมขอดูนิดนึงครับขอดูนี่ครับ แบรนด์ของอาจารย์ใหญ่เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับไปดูด้านหลังเดี๋ยวอาจารย์ใหญ่จะเร่งนะครับมาดูครับกล้องตามมาครับ อ่ะเจ้าของมา มาดู อ่า นะครับ ตัดก่อนเฮ้ยบอกแล้วเนี่ย อ่ะ จะเห็นว่าตอนนี้เราใส่เรื่องของอ่าสารต่างๆของอาจารย์ใหญ่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวให้อาจารย์ใหญ่ได้เร่งเครื่องอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ครั้งแรกควันดำมากอันนี้ผมให้ตากล้องอยู่กับหน้าเลยดูซิว่าจะดำลดหน้ากล้องไหมอ่ะอาจารย์ลองเร่งเลยครับ สามพัน รอบ สามพัน นะครับตอนนี้ อ่า มา สามพันห้าร้อย อ่าสังเกตนะครับไม่มีสักนิดเดียวนะครับหายไปปิดทิ้ง นะฮะ นี่สามพัน สามพันห้าร้อยเรียบร้อยหมดแล้วนะครับตอนนี้เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวให้เจ้าของไปลองก่อนแล้วเดี๋ยวมาคุยกันกับเจ้าของอีกครั้งหนึ่งครับ ครับหลังจากที่เจ้าของรถได้ เติมเรื่องของสารต่างๆของอาจารย์ใหญ่ไปที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ไปลองมาแล้วเราอยากรู้แล้วครับว่าไปลองแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็รถก็โอเคขึ้นเบาขึ้น
อืม
เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ตอนตอนนี้ให้ให้ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ยังให้ให้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็เหลือแต่เรื่องประหยัดน้ำมันอย่างเดียวอันนี้ต้องใช้เวลารอ
อืม ก็คือเราต้องรอดู
ครับ
นะครับเราไปลองดูอีกทีว่าการประหยัดน้ำมันนะประหยัดได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วประหยัดจริงหรือเปล่า
ครับ
นะยังไงแล้วนะครับใครที่ชมรายการของชมรมรวมช่างอยู่นะโดยโดยเฉพาะโครงการลดควันดำมีอะไรที่จะฝากถึงเรื่องของช่างแล้วก็โครงการดีๆของอาจารย์ใหญ่ไหมครับ
ฝากถึงช่างเลย
ฝากถึงช่างฝากคนที่อยากจะมาใช้บริการเนี่ยยังไง
อ๋อสำหรับคนที่มีรถแบบอายุเยอะขึ้นแล้วก็ขอแนะนำเลยนะครับร้านข้าวหลามเลสซิ่งนี่นะครับ
อืมครับ
ก็จะมีผลิตภัณฑ์ของอาจารย์ใหญ่แล้วก็ ผมในส่วนตัวให้น่าจะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ตัวผลิตภัณฑ์นะครับ
อืมก็เหลืออีกประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เพื่อเอาไปลองใช้อีกทีหนึ่งเพราะมันเพิ่งลองแค่ระยะสั้นๆใช่ไหม
ครับผม ครับผมครับ
อ่านะครับอันนี้ต้องขอบคุณเจ้าของเป็นอย่างยิ่งที่มาให้ความรู้ดีๆแล้วก็นำรถนั้นเข้าโครงการลดควันดำของอาจารย์ใหญ่ด้วยขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับ ช่วงหน้าเราจะพาไปไหนกับคลิปอะไรนะครับรถรุ่นไหนอย่างไรคอยติดตามกันให้ดีครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ